สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟัง FC ที่รักทุกคนนะคะ วันนี้อิ่มบุญอีกแล้วค่ะ วันนี้ตื่นมานะคะ ก็แต่งตัวสวยมาทำบุญถวายสังฆทานนะคะ ให้หลวงพ่อที่วัดนะคะ แล้วก็มานั่งสมาธิเช่นเคยค่ะ ใต้ต้นศรีมหาปโรนะคะ ที่ประจำค่ะ สงสัยแบบอืมนะไม่ใครไม่มีใครที่บอกว่ามีบุญที่จะได้มาทำบุญกับนางฟ้าบ่อยๆ ทำบุญคนเดียวอีกแล้วค่ะ ชื่นใจขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบว่าคุ้มครองคุณผู้ฟังที่รักทุกคนนะคะ แล้วก็ขอให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นในวันนี้นะคะ แล้วก็ทุกๆวันตลอดไปขอให้แบบใครที่ขัดสนเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องความรัก ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาคนรักที่ดี งานที่ดีเงินที่ดี connection ที่ดีเข้ามานะคะ ให้ทุกคนแบบว่า happy happy สมปรารถนาในทุกสิ่งนะคะ